ดงอยู่ที่วัด จำปานะครับเขตตลิ่งชันกทม ย้อนกลับมาทางด้านนี้ครับนี่
น้ามาวางศิลาฤกษ์ไปแล้ว
ไม่ใช่กรรมการวัดนะ
เอาเหรอ
วันนี้เพื่อนจะแต่งงานไง
เออ
จะมาขอสุนันทินี
อืม
ก็เลยแต่งตัวให้มันเรียบร้อยนะมาขึ้นเฝ้าเจ้าด้วย
เออ ทำผมเหมือนตัวกระปะเลย
กระปะเป็นยังไงวะ
กับแบบมึงนี่แหละ
ในช่วงนี้อากาศร้อนไม่ค่อยดีวะ
เป็นไง
แต่ว่ากูไม่กลัวหรอกเป็นโควิดกูไม่กลัว
ทำไมไม่กลัว
มีวิธีแก้
มีวิธีแก้
จริงๆถ้าไม่อยากเป็นโควิดเนี่ยเอาสูตรผมไป ผมเชื่อว่าคนหลายคนไม่อยากเป็นโควิดแน่นอนเอาสูตรผมไป
ไม่มีใครก็อยากเป็นหรอก
มีทางเดียวครับถ้าไม่อยากเป็นโควิด
ทำยังไง
ไม่ต้องตรวจ ตรวจก็เจอตรวจทำไมอ่ะ
ถ้าเจ็บคอ
เจ็บคอเดี๋ยวกินยาแก้ไอไง
อ๋อแล้วเกิดไออ่ะ
ใช่ เนี่ยเนี่ยน่าชื่นอกตมทะเลาะกับเมีย
ฮะ
เครียดวะ
อย่ามาใกล้กูมึงฟึดฟึดฟัดฟัด มึงเป็นอะไรเนี่ยฟึดฟึดฟัดฟัด
ทะเลาะกับเมีย
ฮะ ทะเลาะกับเมีย
ก่อนออกจากบ้านมาทะเลาะกัน
เรื่อง
ก็พาเมียไปทำบุญมา
อืม
เมื่อเช้าเนี่ยขับผ่านไฟแดง
อืม อืม
กูก็เห็นหมาไงตาไว้ไง
อืม
เห็นหมามันทำกิจกรรมกันนะ
เออ
หมาแบบมีอะไรกันนะ
เออ
กูก็กลับมาบ้านกูก็นึกสนุก
อืม
เมียจ๋า อยากทำแบบหมามั่ง มันโกรธกู
เออ
มึงกูจังไร
เอา
ด่ากูอย่างงู้นอย่างนี้กูบอกเป็นผัวเป็นเมียกันมีลูกตั้งสองคนแล้วทำไมแค่นี้ไม่ได้
เออมึงว่ามั่ง
มันเลิกกับกูอะ
มันมันเลิกกับมึงเลยเหรอ
แค่ขอทำอย่างหมามันเลิกกับกูอะมึงดูเลย
มึงจะทำยังไงกับเมียมึง
ทำตรงสี่แยกไฟแดงอะ มีตำรวจด้วยสนุก
อืม
ขอบใจมากนะเพื่อนโอ้โหวันนี้เนี่ย พามาแต่เช้าเลยมาเข้าเฝ้าจักรพรรดิไตรภพ
อืมพาไปดีกับ
เออ
ก็
เมียด้วยนะ
ไม่เป็นไรตรงสี่แยกไฟแดงใช่ไหม
ใช่
ได้ได้
ไปยืนกัน
เออเดี๋ยว วันนี้เนี่ย จะมาขอ แต่ไม่รู้ว่า องค์จักรพรรดิไตรภพเขา เขาจะประทานให้หรือเปล่า
ใจไม่ดีเหรอ
ก็ กล้ากล้ากลัวกลัวๆว่ะเพื่อนแล้วถ้าเกิดว่าองค์จักรพรรดิไตรภพไม่ประทานให้ทำยังไงเนี่ย
เอาแล้วก็ต้องจัดงานเออไม่ได้ประทานให้
สัญญากับสุนันทินีไว้แล้ว
อ้าว
ต้องขอให้ได้ถ้าขอไม่ได้นี่ผิดคำสัญญาเลย
เออ
เอางี้เดี๋ยวกูบนให้
เฮ้ยจะบนให้เลยเหรอ
เออเดี๋ยวกูบนให้
บนบานศาลกล่าวเลยนะ
เออนั่นแน่
แล้ว ก็ต้องแก้บนนี่ถ้าสำเร็จขึ้นมา
เออเอาหน้าแน่นอนได้อยู่แล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เออมึงบ่นให้มันดิแต่งตัวน่าเชื่อถือ
อะไร
สาธุจบ เดี๋ยวค่อยคุยกันครับดูลิเกก่อนครับ
เอา มึงแวะหาเขาเรื่อยเลย
ก็ปล่อยเขาคุยกัน
มาตั้งสามทุ่มยังมาคุยกันอีก
เขาถามกันอยู่ว่าสี่แยกตรงไหน
ทำไมล่ะเขาจะไปดูกูกับเมียกูไง
เออ
ไม่ต้อง สาธุ เจ้าพ่อยางตันเจ้าแม่ยางกวง ถ้าให้เทวันขอสุนันทินีได้ลูกจะถวายไอ้นั่นไอ้นี่สาธุโคจิโคจิ
โอ้โหนี่บนโคจิเลยเหรอเนี่ย
อ่ะเปิดร้านโคจิเดี๋ยวกูเลี้ยงเองแหมอิ่มแล้วแปดร้อยอะไรสามร้อยแปดสิบเก้า
ได้ได้ เนื้อถ้าเนื้อสามร้อยแปดสิบเก้า
เนื้อพรีเมียมครับ
แต่ถ้าหมูเนี่ยสามร้อยยี่สิบเก้าบาท
บางท่านบอกว่าเอ้ยสามร้อยแปดสิบเก้านี่กินหมูได้เปล่ากินได้ทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งกุ้งหอยปูปลากินได้หมด
ใช่ทะเลแล้วก็มี
อากาศดีบรรยากาศดี
ห้องแอร์เป็นห้องแอร์
ห้องแอร์ดิร้านเนี่ยเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยถ้วยชามเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
ครับ ญี่ปุ่น
ห้องโนห้องน้ำเป็นญี่ปุ่นหมด
เออ
สวยมากถ่ายรูปได้
เสียอย่างเดียวครับ
ทำไม
พนักงานมาจากหงสา สามร้อยแปดเก้านี่สามร้อยแปดเก้า วันนี้ไม่อยากกินซุกี้เลยอยากกินแบบว่าปิ้งย่างอ่ะอ๋อวันนี้ปิ้งย่างไม่มีพี่ถาเปียก เอาถาไปเปียกฝนและโซตีน
คนไหนเนี่ยคนเนี้ย
ฮะ
คนไหนเนี่ย
ไอเบ
อ๋อไม่ใช่คนละคนเออเบไม่ได้ทำอยู่ที่ร้าน
อันนั้นไม่ใช่
คนละคนคนละคน
เออ
ไม่มี
เออขอบใจมากเลย
ไว้
เออ
ไม่ใช่พนักงาน
เลิกพูดเลย
เออขอบคุณมากนะที่บนให้ถ้าเกิดว่าขอได้ก็อย่าลืมแก้บนด้วยแล้วกัน
เอออ่า เออนี่โถ
เดี๋ยว กี่โมงแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วเจ้ามาแล้วมั้งเนี่ย
เจ้าจะมาแล้ว
ขอบคุณมากเลย ต้องขอ ขอให้ได้ต้องได้แต่งงานให้ได้นะ
สุนันทา
เฮ้ยได้อยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องกลัว
สวย สวยจริงๆอ้าว เทวัน
ถวายบังคมพระยาค่ะ
โอ้โห
องค์จักรพรรดิไตรภพ
แม่มาตรงเวลาจังเลยนะ
พระยาค่ะ
เออเออ
เฮ้ย แสดงว่าเจ้าเพิ่งมาแน่เลย
เพิ่งมา
มึงมา
รู้ได้ไงว่าเพิ่งมา
ก็นี่เพิ่งเดินมาเนี่ย
ก็ใช่ไง
เพีย
สงสัย ต้องไปบ้านอื่นมาแน่
ว้าว
อ่อนเปรียมเลยเขาอาจจะไปทรงงานก็ได้
เขาไปนี่ไงไปขอบคุณบ้านบัวหลวงไงติดรางวัลเขาไง
ๆอ๋อ
ใช่
ใช่ไหม
เทวัน
ตาไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงเลยเจ้า ตาเหลืองเลยนอนดึก
มึงพูดอะไรนักหนาวะ
ผมคุยกับไอ้นี่ครับ
นี่ข้ากลัวลมไม่ดีอยู่นะกูจะสั่งตัดหัวพวกมึงทั้งคู่เลย
โอ้ยตอนนี้อารมณ์ดี
อารมณ์
เออ
มาแล้วเหรอพะยะค่ะองค์จักรพรรดิไตรภพ
มาแล้วสิวะ เออว่าแต่เทวันคิดได้หรือยังล่ะว่าอยากจะขออะไร
กระหม่อมฉัน คิดได้ตั้งนานแล้วพะยะค่ะว่ากระหม่อมฉันน่ะ อยากจะขออะไรจากองค์จักรพรรดิไตรภพแต่ว่า กระหม่อมฉันเทวันก็ กล้ากล้ากลัวกลัวเกรงว่าองค์จักรพรรดิไตรภพ จะไม่ประทานให้นะพะยะค่ะ
เฮ้ย กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำอยากขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอมารีบๆขอเพราะเรามีธุระที่ต้องรีบไปทำ
อ๋อได้เลยพะยะค่ะ
เออ
ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมฉัน จะทูลขอ
ขอมาเลยขอมาเลย เร็วๆหน่อยเว้ยรีบไป
กระหม่อมฉันทูลขอองค์หญิงสุนันทินีเป็นคู่แต่งงานพะยะค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวสายหลุดไปแล้ว
เฮ้ย
นะ
ทำไมเงียบไปแล้วเนี่ย
เงียบไปแล้วเจ้ามึงรับบนเปล่า
โหร้อนเลยอย่างนี้กูร้อนเลย
ร้อนเลยถอดเลยถอด
เออ
ร้อนเลยอะ
สาธุเจ้าพ่อยางตันเจ้าแม่ยางกวง ถ้าเกิดได้เทวันขอสุนันทินีได้เจ้ายกให้จะถวายโคจิ แถมอีกลูกจะทำแบบหมาด้วย
มึงบนจังไรอย่างนั้นเจ้าจะรับบนไหม
จังไรอะไรล่ะกูจะโหน
<laughs> เจ้าหอนแบบหมา
สาธุ
จะขอได้ไหมเนี่ย
เทวัน
เฮ้ย
พะยะพะยะค่ะ
ข้าไม่เข้าใจ สิ่งอื่นหมื่นแสนในแผ่นดินมีตั้งมากมาย แต่ทำไมเจ้าไม่ขอ ทำไมเจ้าต้องขอสุนันทินีด้วย
ขอเดชะพะยะค่ะ คือเรื่องเป็นแบบนี้พะยะค่ะองค์จักรพรรดิไตรภพ เมื่อยามที่กระหม่อมฉัน ได้เข้าสู่วังหลวงเขมรัตนคร ได้พบกับองค์หญิงสุนันทินี องค์หญิงมาที่นี่ ในฐานะเครื่องราชบรรณาการ ในระหว่างกลางทาง ที่กำลังจะเดินทางเข้าสู่แผ่นดินรัตนชัยยา กระหม่อมฉันและองค์หญิงสุนันทินี เราทั้งสอง ได้อยู่ใกล้ชิดกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆก็ตาม แต่ด้วยความใกล้ชิด จึงทำให้เราทั้งสอง เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกัน เราทั้งสองคนรักกันมากเลยนะพะยะค่ะ และที่สำคัญก็ได้สัญญารักกันเอาไว้ด้วย
ก็รักกัน
ใช่
ถ้าพระองค์ไม่เชื่อ ลองถามในเทเวศกับเทเทยังดูก็ได้พะยะค่ะ
จริงๆฝ่าบาท
กอดจูบกันมาตลอดทางเลย
ใช่ไม่ห่างกันเลย
ตัวเองอย่างงู้นเขาอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวถึงเมืองเขาจะขอเขาจะขอ
เฮ้ยพอแล้ว
ทำไมมึงอายแล้ว
อาย อายเขา
เขินทำไมเอาออกไปเถอะ
ทำไมอะ
มดเต็มเลย
เขารักกันจริงๆนะเนี่ย
เอาราเทวัน เจ้าสองคนรู้จักกันมาก่อนอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วพะยะค่ะ
เจ้าขอข้า แล้วถ้าข้าจะขอเจ้าบ้าง เจ้าจะให้ข้าได้ไหม
ได้สิพะยะค่ะพระองค์จะขออะไรเหรอพะยะค่ะ
สิ่งที่ข้าอยากขอ นั่นคือสัญญาสามข้อ ข้อที่หนึ่ง ให้แล้วห้ามคืน
เอา ให้ห้ามคืน
เห็นแล้ว ก็ เมียทั้งคน
เออ
เออ
แล้วจะคืนเขาทำไมแล้ว
อุตส่าห์อดหลับอดนอนมาขอ
นั่น
กระหม่อมฉันตกลงในข้อที่หนึ่งพะยะค่ะ
ข้อที่สอง รู้แล้วอย่าบอกใคร
เอ๊ะ จะไปบอกใคร เดี๋ยวเขาก็รู้กันเองจัดงานตั้งใหญ่โต
เออ
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
ประกาศแต่ประกาศ
ตลกจังเลยนะองค์จักรพรรดิไตรภพเนี่ย
แปลกๆ สงสัยนอนน้อยเจ้าวะเนี่ย
กระหม่อมฉันตกลงในข้อที่สองพะยะค่ะ
ข้อที่สาม ไม่มีรับสั่ง ไม่ต้องขึ้นเฝ้า
โอ้โห หัวใจเป็นไง
ข้อนี้ชอบเลย
สบายเลย
ก็ดีไม่ต้องมารับราชการแล้ว
เออ
อ่า
นะเราก็อยู่กับเมียเลย
เฮ้ย
ในช่วงนี้นะเดี๋ยวพาไปทะเลใต้เลยกำลังสวยเลย รับไปเลย กระหม่อมฉันตกลง ทั้งสามข้อเลยพะยะค่ะจักรพรรดิไตรภพ
เจ้าตกลง
ใช่พะยะค่ะ
ข้าก็ตกลง ยกสุนันทินี ให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้าขุนทัพเทวัน
ชัยโย พระมหากรุณาพะยะค่ะ โอ้โหชัยโยได้แต่งงานแล้วเพื่อน ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย สุนันทินี
การดำรัสครั้งนี้แต่ตัวเองเสียใจมากที่สุด
สมหวังแล้ว
เออ
จักรพรรดิไตรภพ
ไอ้เทวันขอสุนันทินีได้
ได้แต่งงานแล้วเพื่อน ได้แต่งงานแล้วเพื่อน
ขอสุนันทินีได้แล้ว
โอ้ยแม่ บู
เฮ้ย มึงชัยโยสิ
กูแก้บน
อ๋อที่ที่จะทำแบบหมานะ
เฮ้ย ไอ้เดี๋ยวก่อนเขายกให้แล้วอ่ะ มันต้องจัดงานน่ะไม่ชวนเจ้าเขาไปเหรอเพื่อน
เออ ขอเดชะพะยะค่ะองค์จักรพรรดิไตรภพ เมื่อพระองค์ ยกสุนันทินีให้เป็นคู่แต่งงานกับกระหม่อมฉันแล้ว ถ้าไม่เป็นการรบกวน กระหม่อมฉันอยากจะ ทูลเชิญองค์จักรพรรดิไตรภพ เสด็จไปเป็นประธาน ในพิธีแต่งงานของกระหม่อมฉันจะได้หรือเปล่าพะยะค่ะ
เทวัน
พะยะค่ะ
ข้าไปงานเจ้าไม่ได้หรอก ศึกสงครามเพิ่งจบลง ข้ามีภาระหน้าที่ต้องทำอีกมากมาย ข้าไปไม่ได้
พะยะค่ะ
ข้าจะร่างเป็นสารอวยพรให้กับเจ้าไปก็แล้วกัน
เดี๋ยวนะ
นี่พระเจ้าข้าฝ่าบาท
ร่างสารอวยพร โอ้โห
แทนกันได้ไว้เพื่อน
แต่น่าเสียดายเนอะ
บล็อกน่ารักอ่ะ
อยากให้องค์จักรพรรดิไตรภพไปด้วยตัวพระองค์เอง
เอ้ยไม่เป็นไรพระองค์ท่านยังงานเยอะในเมืองหลวงเนี่ย
เออ
แต่ก็ยังดี
เออ
ได้ร่างสารอวยพร แค่นี้ก็ไม่มีใครเหมือนแล้ว
พอแล้ว
ดี
เออ
สุนันทินี
เทวัน
พะยะค่ะ
รับไป
พะยะค่ะ
สุนันทินีรอเจ้า ที่ตำหนักม้า ข้าขอให้เจ้าทั้งสอง มีความสุขกับการแต่งงานในครั้งนี้นะ ไป
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะกระหม่อมฉัน กราบทูลลาพะยะค่ะองค์จักรพรรดิไตรภพ
เอาไง ทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะ
ตุลาพระเจ้าค่ะ
เอาไงดี
มีความสุขที่สุดเลย
เออ
ขอบคุณมากนะเพื่อน
เออ
ไปพิมพ์การ์ดหน่อย
อืม
แต่พิมพ์ไม่ทันแล้ว
เออ
ไม่เป็นไร บอกแม่ๆว่าไปร่วมงานได้เลย มีโต๊ะจีน
ได้ได้
หาไว้เรียบร้อยแล้ว
เป็นบุฟเฟ่ต์
เออ
เดี๋ยวไปหาเจ้าสาวก่อน ไปอ่านร่างสารอวยพรพร้อมกับเจ้าสาว
เฮ้ยเดี๋ยวกูแลดูแลงานให้
ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะ
เออไม่ต้องห่วงไปไปไปแก้บนกับกูด้วยมึงอะ
สุนันทินี
สร้างความโศกเศร้าเสียใจ ให้กับพระองค์จักรพรรดิไตรภพ ถึงแม้ว่าพระองค์จะได้เสียกับสุนันทินีแล้ว
เจ็บที่ตรงหัวใจ ปวดที่ตรงหัวใจ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งพี่น้อง
ใครที่ไหนเราทำ
ขอบคุณครับ
เธอใช่ไหม ใจดำ เธอใช่ไหม ลืมคำ เหยียบย่ำหัวใจ ปวดดวงใจเหลือเกิน เจ็บดวงใจเหลือเกิน เมื่อเธอเดินจากไป โดยไม่เนียมเจียมใจ โดยไม่เนียมเจียมอาย แอบร้องไห้ทุกวัน รักเธอเจียนมา โทเธอไม่น่า จะมา ทำฉัน ฉันรักเธอ ฉันหลงเธอ เพราะความรักเกิดจึงเพ้อ ลำพัน รักเราเอ่ยแสนสั้น แสนทรมาน ทุกวันเซ โซ เจ็บ ที่ตรงหัวใจ ปวดที่ตรงหัวใจ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เป็น ที่ฉัน โง่ จึงต้องร้องไห้โฮ เป็นเพราะโง่กว่าเขา
สร้างความเสียใจ องค์จักรพรรดิไตรภพ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรติดตามรับชม การแสดงกันต่อครับพี่น้อง